ตอนที่สามร้อยสิบแปดถูกสวมเขา โจโจแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากพร้อมตวัดเอาเมล็ดข้าวที่เลอะอยู่เข้าปากไปก่อนจะพูดขึ้นว่าใช่ขนูเองค่ะ คุณย่าฮั่วรู้สึกราวกับว่านี่เป็นภาพลวงตา เด็กน้อยทั้งสองไม่ทันได้สังเกตอะไรเพราะพวกเขาพูดสลับกันคนละประโยค โดยฮั่วจี้อันเริ่มพูดก่อนตอนที่ผมเพิ่งไปโรงเรียนผมไม่กินข้าวและเจ้าเด็กอ้วนก็กินไม่อิ่มผมก็เลยให้เธอกินข้าวของผมไปด้วย โจโจจึงพูดเสริมว่าแต่หนูก็ไม่ได้กินฟรีๆนะค่ะมันเป็นค่ายาของหนู ฮั่วจี้อันพูดต่อตอนแรกผมก็คิดว่าเธอล้อผมเล่นก็เลยยังไม่ได้กินแต่หลังจากนั้นเจ้าเด็กอ้วนก็เปลี่ยนยาให้ผมอีกครั้งมันมีกลิ่นที่หอมมากเลยและกลางดึกของวันนั้นผมก็รู้สึกหิวขึ้นมาเสียดื้อๆและผมก็เริ่มกินข้าวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โจโจไม่รู้ถึงเรื่องนี้ เธอหันไปมองเขาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจเล็กน้อยนายไม่เชื่อฉันอย่างนั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮั่วจี้อันก็รู้สึกผิดขึ้นมาเขาจึงตีหน้าซื่อและโบยความผิดไปให้คนอื่นก็ลุงขนมหวานไม่ให้ฉันกินนี่นาคุณลุงบอกว่าไม่ควรกินของมั่วซั่ว โจโจคำรามออกมาเบาๆพลางทำหน้าเมื่ออย่างไม่พอใจและเธอตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อลูกอมให้คุณลุงขนมหวานอีกแล้ว เพราะเขาไม่ยอมเชื่อเธอ เมื่อเขารอดพ้นจากความผิดแล้วฮั่วจี้อันก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นการกระทำของเขาคุณย่าฮั่วก็หัวเราะออกมา แม้ว่าจะรู้เรื่องที่หลานชายถูกทารุณแล้วและแม้ว่าจะไล่หลัวถิงถิงออกไปจากบ้านได้แล้วแต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อะไรได้ เขาเป็นทั้งโรคเบื่ออาหารและยังถูกทำร้ายจิตใจอย่างหนัก ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นฮั่วจี้อันก็เป็นเด็กที่เก็บตัวมีโลกส่วนตัวสูงและไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนๆเท่าไหร่นัก แต่ไม่คิดเลยว่าเขากลับจะมีเพื่อนที่โรงเรียนด้วย เมื่อเธอนึกถึงเรื่องเก่าๆเธอก็รู้สึกปวดใจเล็กน้อย ทันใดนั้นเองเธอก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงถามด้วยความสงสัยว่าแล้วเรื่องที่บอกว่าเช่าพ่อละมันเกิดอะไรขึ้น ขณะที่พูดนั้นเธอก็หันไปมองเย่หลิงเฟิงด้วยแววตาที่สงสัย ถ้าไม่ใช่เพราะเขาดูสนิทสนมกับหนูน้อยหลักก็เธอก็คงจะสงสัยว่าเขาเป็นพวกแก๊งค้ามนุษย์ไปแล้ว เย่หลิงเฟิงนั่งบนเก้าอี้อย่างสบายๆก่อนจะหยิบตะเกียบขึ้นมาคีบอาหารให้กับโจโจเขาไม่ได้ใส่ใจกับสายตาที่กำลังมองมาแม้แต่น้อย ครั้งนี้ฮั่วจี้อันเป็นคนตอบเองผมให้เงินคุณลุงวันละห้าสิบหยวนเพื่อให้เขามารับผมตอนเลิกเรียนและคุณลุงเย่ก็เป็นพ่อของเจ้าเด็กอ้วนครับเธอมีพ่อสองคนและแต่ละคนก็ดีกับเธอมากเลยด้วย ฉะนั้นผมจึงหาพ่อให้ตัวเองบ้าง แต่ก็น่าเสียดายที่เย่หลิงเฟิงไม่ยอมให้เขาเช่าตลอดชีวิต ส่วนเรื่องเหตุผลนั้นคงเป็นเพราะเขาไม่ได้อ้วนเหมือนโจโจละมั้ง เขาหันไปมองโจโจที่เริ่มกินข้าวชามที่เจ็ดแล้วทันใดนั้นเขาก็นึกบางอย่างขึ้นได้ทันที เพราะเรื่องนี้นี่เองที่ทำให้เขาดีไม่เท่าเจ้าเด็กอ้วน เฮ้อ และทุกอย่างก็เป็นจริงตามที่เขาเล่าเมื่อคุณย่าฮั่วได้ยินเธอก็ตกตะลึงไปทันทีเอหาพ่ออีกคนอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วครับฮั่วจี้อันพูดอย่างจริงจังใครกำหนดเอาไว้กันล่ะว่าคนคนหนึ่งจะมีพ่อได้แค่หนึ่งเดียวคุณย่าคุณย่าต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ คุณย่าฮั่วหือ แม้ว่าจะยังรู้สึกสับสนอยู่นิดหน่อยแต่เมื่อลองพิจารณาดูแล้วก็ดูเหมือนว่ามีบางอย่างที่สมเหตุสมผล เพราะฮั่วหมิงเสวียนไม่ได้เรื่องเขาจึงไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อของหลานชายสุดน่ารักของเธอ ตอนที่หลานชายของเธอถูกรังแกเขากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ เมื่อจัดการคนที่มารังแกหลานชายของเธอออกไปได้แล้ววันๆเขาก็เอาแต่ทำงานและไม่รักษาคำพูดที่พูดกับลูกเอาไว้ซึ่งนี่ก็เป็นการรังแกอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรือ เมื่อต้องมีพ่อที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ถ้าไม่คิดหาวิธีที่จะหาพ่อใหม่ให้ตัวเองแล้วก็ต้องทนเสียใจไปตลอดอย่างนั้นหรือ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้คุณย่าฮั่วก็เปิดใจของเธอทันที มันก็สมเหตุสมผลดี เธอกระพริบตาพลางมองไปยังหลานชายที่กำลังกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อยตรงหน้าและเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมันจึงทำให้เธอรู้สึกตื้นตันใจเล็กน้อย ช่างมันเถอะขอแค่หลานชายของเธอสบายใจก็พอแล้ว เพราะถึงอย่างไรการมีพ่อที่ไม่สนใจลูกเลยอย่างฮั่วหมิงเสวียนนั้นสู้ไม่มีพ่อเสียจะดีกว่า เธอเองก็ยอมรับว่าตอนแรกเธอจำหลานชายของเธอไม่ได้ แต่นั่นเป็นเพราะฮั่วหมิงเสวียนทำให้เธอเข้าใจผิดเรื่องนี้ต้องโทษเขาถึงจะถูก ใช่แล้ว ผลักความรับผิดชอบไปให้ลูกชายไม่เอาไหนคนนั้นเธอจะได้ไม่ต้องค้างคาใจอีกต่อไปทันใดนั้นคุณย่าฮั่วก็รู้สึกเบิกบานขึ้นมาทันที เธอจึงเริ่มคีบอาหารให้กับหลานชายอย่างมีความสุข กินเยอะๆเลยนะดูโจโจเป็นตัวอย่างสิจะได้ตัวอ้วนๆน่ารักน่ารัก ฮั่วจี้อันพยักหน้าอย่างเห็นด้วยจากนั้นเขาก็เพิ่มข้าวอีกครึ่งชาม เมื่อเขาขุนตัวเองจนอ้วนได้แล้วเย่หลิงเฟิงจะตกลงเป็นพ่อของเขาไปตลอดชีวิตแน่ ฮ่าฮ่า เมื่อโจโจเห็นแบบนั้นเธอก็รีบเติมข้าวให้ตัวเองทันทีและเมื่อเห็นว่าฮั่วจี้อันกินได้ไม่กี่คำก็กินต่อไม่ไหวแล้วเธอจึงตบไปที่แขนของเขาและชี้ให้เขามองมาที่เธอจากนั้นเธอก็กินข้าวหมดชาม เมื่อกินเสร็จเธอก็ชำเลืองมองเขาด้วยหางตาคงจะกลัวสินะ อยากน่ารักเหมือนเธออย่างนั้นหรือเอาไว้ชาติหน้าเธอ อาจารย์ของเธอเคยพูดว่ามีไม่กี่คนหรอกที่จะกินจูแบบเธอได้ เพราะเธอมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา เมื่อเข้าใจถึงสิ่งที่เธอกำลังจะสื่อฮั่วจี้อันก็ลูบไปที่ท้องของตัวเองเขาอยากจะกินข้าวอีกแต่ติดที่ว่าแม้จะพยายามยัดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถกลืนมันลงไปได้อีกแล้ว เขาจึงทำได้แค่หันไปมองโจโจด้วยความอิจฉาเธอเก่งเกินไปแล้ว ดูเหมือนว่าการที่จะให้เย่หลิงเฟิงเป็นพ่อของเขานั้นคงจะไม่มีหวังเสียแล้วช่างมันเถอะเขาค่อยหาคนใหม่ที่ชอบคนกินไม่เยอะแบบเขาก็ได้ เจ้าเด็กอ้วนกินเก่งเกินไปแล้วถึงจะแข่งยังไงก็ยากที่เอาชนะเธอได้ หลังจากที่กินข้าวเสร็จทุกคนต่างก็นั่งคุยกันอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าเด็กน้อยสองคนเริ่มง่วงแล้วคุณย่าฮั่วเลยไปส่งพวกเขาที่โรงเรียนด้วยความอาลัยอาวรณ์ โรงเรียนอนุบาลอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเดิมที่โจโจอยากจะเดินไปเองแต่เย่หลิงเฟิงก็ชิงอุ้มเธอขึ้นมาเสียก่อนเธอยืดร่างเล็กๆของเธอก่อนจะเอาคางเกยบนไหล่ของเขาไม่นานนักเธอก็หลับไป ฮัวจี้อันไม่เคยเจอกับการปฏิบัติแบบนี้มาก่อนเขาถูกเย่หลิงเฟิงอุ้มขึ้นมาไว้ที่เอวและใช้แขนโอบเอวของเขาเอาไว้ซึ่งเย่หลิงเฟิงทำแบบขอไปทีเท่านั้น แต่เขาก็ไม่ได้สนใจและไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หลับไปเช่นกัน ภาพนี้ทำให้คุณย่าฮัวที่เห็นทั้งรู้สึกเจ็บปวดและรู้สึกโล่งใจในคราวเดียวกัน ในโรงเรียนอนุบาลนั้นมีพื้นที่ให้เด็กๆได้พักผ่อนโดยเฉพาะและในตอนนี้เด็กๆจำนวนไม่น้อยก็ถูกคุณครูกล่อมให้นอนหลับไปบ้างแล้ว เย่หลิงเฟิงจึงเดินเข้าไปอย่างเงียบๆก่อนจะวางฮัวจี้อันลงก่อน ฮัวจี้อันลืมตาขึ้นมาด้วยความรู้สึกสลึมสลือพลางเตะรองเท้าของตัวเองออกก่อนจะกลิ้งเข้าไปตรงที่นอนน้อยๆของเขาจากนั้นก็หลับไปอีกครั้ง ส่วนโจโจนั้นเย่หลิงเฟิงระมัดระวังเป็นอย่างมาก มือทั้งสองข้างของเขากอดเธอเอาไว้ก่อนจะค่อยๆวางเธอลงที่นอนอย่างเบามือพลางห่มผ้าให้เธอเขานั่งคุกเข่าลงข้างๆจากนั้นก็ตบไปที่ก้นน้อยๆของเธอเบา ฮ่าฮ่า ทุกการกระทำของเขาไม่ทำให้โจโจรู้สึกตัวเลย เธอนั้นนอนหลับอย่างสบายเหมือนเดิม เย่หลิงเฟิงเป็นคนตัวสูงส่วนของใช้ของเด็กอนุบาลนั้นมีขนาดเล็กมากเขาคุกเข่าลงข้างที่นอนเล็กๆซึ่งดูท่าทางไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเขามองดูโจโจด้วยสายตาที่อ่อนโยน เมื่อเห็นภาพนี้คุณย่าฮัวก็รู้สึกเจ็บปวดใจเล็กน้อย ถ้าเจ้าลูกชายไม่เอาไหนของเธอมีจิตสำนึกกว่านี้หน่อยหลานชายของเธอก็คงไม่ต้องคอยไปหาเช่าพ่อแบบนี้ ยิ่งคิดเธอก็ยิ่งรู้สึกโมโหเธอจึงรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก้มหน้าก่อนจะกดมันอย่างร้อนรนเพื่อส่งข้อความออกไป ในตอนนั้นฮั่วหมิงเสวียนเพิ่งจะกินเลี้ยงเสร็จเขาก็กำลังจะเตรียมตัวไปยังสถานที่จัดประชุมจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็มีแจ้งเตือนดังขึ้นมาและเมื่อก้มลงไปดูข้อความเขาก็ต้องชะงักงันไป แม่แกไม่ต้องกลับมาแล้วนะอยู่กับงานไปตลอดชีวิตเถอะรออันอันหาพ่อได้เมื่อไรฉันก็จะไปอยู่กับลูกชายคนใหม่ด้วยเหมือนกัน ฮั่วหมิงเสวียน หมายความว่าอย่างไรกัน เขามองดูข้อความนี้อย่างสงสัย ทำไมหรือว่าอันอันจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาหรือเขาจะถูกสวมเขา เมื่อเขาอ่านไปถึงประโยคสุดท้ายความประหลาดใจก็ฉายชัดในแววตาของเขาเขาขมวดคิ้วแน่น หรือว่าเขาเองก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อของเขา แม่ของเขามีชู้อย่างนั้นหรือ